สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักนะคะทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ถ้าพี่ใจไปช้าก็รอหน่อยเนาะ ช่วงนี้พี่ใจงานยุ่งนะไม่มีเวลาไปดูแม้กระทั่งคลิปให้เพื่อนๆเลยนะคะเพื่อน ก็อย่าเพิ่งอย่าทิ้งอย่าขว้างกันนะพี่ใจจะค่อยๆไล่ ไปดูให้เพื่อนๆนะคะ ก็เราก็มาสรุปหวยลาวพัฒนานะคะเพื่อน หวยลาวอันนี้คือหวยลาวพัฒนานะคะเพื่อนบางคนก็บอกว่างงไม่รู้จะไปซื้อมีตั้งหลายลาวไม่รู้ซื้อหวยลาวอะไร อันนี้คือลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนา จะออกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะเพื่อนๆถ้าลาวสามัคคีก็จะออกทุกวันเนาะ แต่ว่าพี่ใจไม่ได้ลงเมื่อวานนี้ผล ไม่รู้ไปดูผลที่ไหนค่ะเพื่อนๆจะไม่มีถ่ายทอดสดแค่บางรายการนะคะเพื่อนพี่ใจก็เลยไม่ได้ลงเนาะ ก่อนจะไปสรุปนะคะพี่ใจก็มีคำเตือนก่อนเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็มาสรุปกันเลยเนาะ หวยลาวพัฒนาของวันประจำวันที่15วันจันทร์นะเพื่อนๆจ๋าวันจันทร์เนาะ ก็พี่ใจก็ให้ชุด2ตัวบนล่างนะคะพี่ใจ มีอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆพี่ใจไม่มีเม็ดเดียว <laughs> ไม่มี อะไรนะคะแล้วก็มีของไอ้ไข่นะคะเพื่อนๆธูปไอ้ไข่เนาะ ธูปไอ้ไข่ก็เข้านะ ถ้าใครตัดเล่นอ่ะ5225น่ะ นะคะพี่ใจให้เด่นที่1กับ4วิ่งรูดนะคะลองไว้5กับ7นะคะเพื่อนผลที่ออกก็คือ841 252นะคะ เพื่อนจ๋า ก็มาใน เด่น1นะแล้วพี่ใจก็เจาะ1 2ให้เนาะค่ะนะคะเพื่อนก็มีอยู่6ชุด6หางเนาะ ส่วน4พี่ใจหยิบมาแค่3ตัวนะคะเพื่อนก็วิ่งรูด ถ้าวิ่งรูดก็คือจะได้นะ40 41 42 43 44 45 46 47 48นะคะเพื่อน ก็ต้องไปกลับเนาะ ทุกครั้งก็ต้องไปกลับนะคะเพื่อน ใน5นะคะถ้าใครวิ่งรูด5ก็จะได้52นะคะเพื่อนจะ52 2ตัวบนเนาะ ส่วน2ตัวล่างก็12นะคะเพื่อนใน4ตัวเนาะของพี่ใจเข้า2ตัวล่างใน4ตัวเนาะส่วนทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวก็จะใช้2ตัวหน้าของ6ตัวนะคะเพื่อนบางเพจบางเว็บเขาก็จะเอา5ตัวนะคะเพื่อนเอาไม่เหมือนกันบางที่เนาะ แต่ว่า57 57ไปออกไทยนะคะเพื่อนไปออกหวยไทยนะคะพี่ใจกับตัวกันไว้เนาะไปออก57นะคะโอเคแล้วก็ ไปต่อกันนะคะเพื่อนจ๋าไปต่อของวันที่17คือวันพุธนะคะเพื่อน พี่ใจก็คำนวณออกมาได้นะคะ ถ้าสูตรไม่ผิดไม่เพี้ยนไม่เปลี่ยนนะสูตรก็ยังเดิมก็ได้1กับ9นะคะเพื่อน9กับ6ตัวเดียวกันนะของพี่ใจเขาจะชอบ พี่ใจพูดประจำว่าเขาชอบตีลังกาถ้าบอกว่า6จะเป็น9บอก9จะเป็น6นะคะเพื่อน ก็พี่ใจก็เลยวางไว้ให้นะคะเพื่อนวิ่งรูดเนาะ สำหรับวิ่งรูดเนาะพี่ใจก็มีจับตัวเด่นให้1ก็จะมี10 12 13 15 16 19นะคะส่วน9ก็จะเป็น90 91 92 93 95 96 98นะคะ สวยทุกตัวพี่ใจก็ไม่รู้จะตัดตัวไหนออกคือก็ดึงมาเน้นๆนะคะเพื่อน ก็ แล้วแต่เพื่อนๆชื่นชอบเนาะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็หยิบไปนะคะเพื่อนๆหยิบจับเอาตัวที่ตัวเองชอบเนาะ นะคะเพื่อนๆแล้วพี่ใจก็กันนะคะมีกัน0กับ2นะคะเพื่อนๆ ก็จะจับให้0 1 0 2นะ2ก็ตัวกลับเนาะแล้วก็7007นะคะเพื่อนๆ นะคะ7007ระวังนะคะเพื่อนระวังนะคะ7007นะคะ แล้วก็0110นะคะเพื่อน7กับ 7กับ1มันน่าจะเป็นตัวแทนกันเนาะส่วนเบิ้ลพี่ใจก็จะให้116699นะคะเพื่อน ก็ เพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนก็ หยิบจับไปได้นะคะเพื่อนจ๋าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็หยิบจับไปเนาะ ก็อันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนจ๋าก็ฝากพี่น้องป้องปายทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้พี่ใจด้วยนะคะเพื่อจะได้กระจายออกไปให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะเพื่อนจ๋า รักพี่ใจก็กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนจ๋าจะได้สรรหาตัวเลขพี่ใจก็พยายามจะค่อยๆพัฒนาไปนะคะเพื่อนๆค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆวิเคราะห์ไปเนาะก็อย่าเพิ่งทิ้งขว้างๆกันไปนะคะเพื่อนๆจ๋า ช่วงนี้งานเยอะงานยุ่งก็เลย ยังไปหาเพื่อนๆพี่น้องช้าไปนะคะเพื่อนๆเราก็ยังเป็นเพื่อนกันยาวนานเนาะอย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะเพื่อนแล้วก็ ฝากคลิปด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ขอให้เพื่อนๆก่อนออกไปพี่ใจก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้องนะคะมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บบุญรักษามีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันทุกวันแล้วก็ตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ